สวัสดีครับวันนี้สันขวานจะมาซื้อรถใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นไหนสไตล์ไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ แล้วนี่คือรถที่สันขวานจะซื้อนะครับนั่นก็คือเจ้า CL สามร้อย บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้อง CL สามร้อย ในเมื่อรถรุ่นอื่นก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น Forza สามห้าศูนย์ เอ ดี วี หรือเจ้านี่ฮะ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล แต่บอกเลยมันยังไม่ตอบโจทย์สันขวานเท่าไหร่นี่ฮะ เจ้า CL สามร้อย ตอบโจทย์สันขวานที่สุดแล้วคือถ้า ซี อาร์ เอฟ เนี่ยมันก็จะออกแนวแบบแนววิบากจ๋าเกินไปอะครับมันลุยแบบลุยขึ้นเขาเนี่ยมันได้ดีมากเลยแต่วิ่งทางเรียบแบบ มันจะแบบ มันจะไม่ค่อยเรียบนิดนึงมันจะขลุกขลักเพราะว่าดอกยางเขาเนี่ยเขาเป็นดอกยางแบบสูงครับนี่ฮะแนว Scrambler ของเขาเนี่ยคือยางเขาจะแบบ กึ่งอะเขาจะออกแนวกึ่งกึ่งอะครับทางเรียบก็ได้ลูกรังก็ได้ และดูบังโคลนหน้าเขาครับเป็นไงฮะ เหมือนกับเจ้า ซี อาร์ เอฟ เลยครับนี่แต่ออกแนววินเทจนิดนึงกับฝาครอบไฟหน้าเขาก็สวยนะดูดิเป็นไงฮะอย่างนี้เลย อ่านี่แหละครับ ผมถึงเลือก ซี แอล และถ้าพูดถึง Forza นะครับสามห้าศูนย์นะครับตัวใหญ่ๆพวกเนี้ยรถ automatic อ่ะคือรถรถ automatic อ่ะผมยอมรับนะว่า วิ่งทางตรงได้ดีนะระยะไกลดีจริงแต่ ถ้าขึ้นเขาล่ะ นี่ฮะ CL สามร้อย เนี่ย ขึ้นเขาชันอะไรแบบเนี้ยมันสามารถเชิญเกียร์ต่ำได้นะครับแล้วรอบรอบเครื่องยนต์เขาอะเร่งอัตราเร่งเขาดีมากๆคือเจ้า CL สามร้อย นี่นะครับเวลาที่ผมขี่รถนะครับแล้วถือกล้องอะเวลาถือกล้องรีวิวอะไรอย่างเงี้ยอ่า ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ต้องบีบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เพราะว่าเขามีระบบ Assist Slipper Clutch ครับอ่าเปลี่ยนเกียร์ ได้เลยโดยไม่ต้องบีบคลัตช์ มันทำให้ผมแบบว่าสามารถถือกล้องขี่รถได้เลยครับผมนี่แหละฮะ ตอบโจทย์มากๆครับเจ้า CL สามร้อย อ่ะ ไม่ไหวแล้วอยากจะได้เต็มที่แล้ว งั้นเดี๋ยวผม เรียกฝ่ายขายเข้ามาคุยดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างถ้าผมจะซื้อเจ้าตัวแต่งเนี่ย CL สามร้อย ครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องฝ่ายขายแล้วครับนั่นคือน้องฝนนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สันขวานวันนี้มาดูรถนะคะ
สวัสดีครับ ใช่แล้วครับผม
สนใจเป็นรุ่นไหนดีคะ
นี่เลยเจ้าตัว CL สามร้อย ตัวแต่งนี่เลยน้องพอดีว่าพี่รีวิวรถมาหลายรุ่นแล้วทีเนี้ยพี่อยากได้รถไปใช้สักคันนึงแต่เนี้ยพี่กำลังหารถที่มันตอบโจทย์พี่แบบว่าพี่จะเอาไปลุยไปเข้าป่าอะไรเงี้ยไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็คือพี่ว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์พี่มากที่สุดแล้วทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าถ้าพี่จะซื้อเจ้า
ได้ค่ะได้
CL สามร้อย ตัวแต่งเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับแล้วก็มันมีโปรโมชั่นอะไรไหม
ได้ค่ะสำหรับอ่าราคาซื้อสดตัวนี้นะคะรุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแส เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะอันนี้รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ
อืม
จดทะเบียนพรบประกันรถหาย
อืม
สอง ปีค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ถ้าสำหรับการซื้อผ่อนนะจ๊ะพี่ โปรโมชั่นแถมเงินสดอยู่ที่ สามหมื่น บาทจ้ะพี่
โอ้ยสำหรับใครที่มาผ่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ดาวตัวนี้ออกไปนะครับผมแถมเงินสด สามหมื่น บาทเลย
ใช่ค่ะ
ป้า
โปรดีมากเลยค่ะ
โอเคเลยฮะ งั้นไปงั้นแล้วถ้าพี่จะเอาตัวเนี้ยพี่ต้องใช้อะไรบ้างตอนนี้
ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้เลยจ้ะพี่ใช่
โอเค พี่เอามาด้วยงั้นเดี๋ยวพาพี่ไป อ่า
เดี๋ยวทำเอกสารได้เลยค่ะ
ทำเอกสารเลยดีกว่าป่ะครับผม
ได้ค่ะเชิญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูขอบคุณพี่สันขวานมากนะคะ เดี๋ยวยังไงเชิญนั่งรอรถลงที่ห้องพักคอยนะคะ
ครับ
ด้านนี้เลยจ้า
อ๋อ ได้เลยครับ
Five minutes later.
ค่ะพี่
อืม
ตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปรับรถด้านหน้านะคะ
อ๋อได้เลยครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่สันขวานครับวันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้งานรถ
ครับ
CL สามร้อย นะครับ
ครับผม
สวัสดีลูกค้ามีมีความสงสัยอะไรไหมครับ
อืม ไม่มีแล้วครับผม โอเค อยากได้ใจสั่นแล้วตัวตัวสั่นแล้วครับผม
โอ้ขอยินดีครับมอบคันนี้ให้กับพี่สันขวานได้เลยครับเดี๋ยวต่อไปก็เชิญทางน้องฝ่ายขายถ่ายรูปรับรถอะไรประมาณนี้เนาะ
ได้เลยครับ อ๋อได้เลยครับ ได้ครับ
ครับงั้นผมกลับก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสุดท้ายนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ กับเจ้า CL สามร้อย ว่าสันขวานจะเอาไปที่ไหนบ้างนะครับผมยังไงก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ